โตอยู่
ฮะ ฮะ เอาวะ
ซอก
นี่เพื่อน
ตูมอยู่ข้างบน
โคแต่โคแต่มันนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ดอกเล็กๆครับ งามเพื่อน เดินมาเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงถนนแล้ว ถึงรถจอดแล้ว ฮะ มาเจอตรงนี้อีกหน่อยครับ ดอกสวยฮะ ดอกบานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็เยอะอยู่ครับ ปริมาณถือว่าเยอะ
โตอยู่
ฮะ ฮะ เอาวะ
ซอก
นี่เพื่อน
ตูมอยู่ข้างบน
โคแต่โคแต่มันนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ดอกเล็กๆครับ
นี่ ดอกนี้เป็นหินใหญ่
ไหนดูครับ
เออว่ะ เห็นข้างบนอีก
เออ โอ้โห สวยงามเพื่อนนี่ เดี๋ยวให้ดูซอกหิน
เออ โอ้ ข้างบนนี้อีก
เหรอ โอ้ย บันทึกประวัติศาสตร์แล้วแปลงนี้ มาเพื่อนๆ เดี๋ยวดูเร็วๆเลยครับ ค่อยเคลียร์ทีเดียว นี่ โอ้โห นี่เพียงเหยียบแล้วมั้งเนี่ย เหยียบจริงเหรอเพียงมึง เออ ดอกเล็กทำนี้ นั่นนะ เพียงเตะแตกไปแล้ว นี่ครับเพื่อน น้องจะเหยียบแล้วก็อะไรไม่รู้ กิน แล้วก็มาดูบนนี้ครับ บนนี้ตุ่มๆ โอ้โห เป็นสายจริงๆครับ อันนี้เท่าเดียวกัน ไปไหน ขึ้นมานี่เลย โอ้โห นี่ซอกหินนี่ ข้างบนนี่เหรอ
หน่อย
อ๋อ
ขึ้นมาเลย
เหมือนน้ำไหลเลยนี่ นี่ดอกตูมหน่อย ดอก นะเพื่อน เหมือนแบบเป็นช่อง เชื้อมันไหลมันตามน้ำนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ไม่กี่ดอกครับ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวให้น้องดูบริเวณรอบๆ ผมกับน้องเขยจะแกะนะครับ ไป วันนี้นะฮะ 12 สิงหา 65 นะครับ วันแม่แห่งชาติ เห็ดขึ้นเฉย เห็ดขึ้นเฉยครับเพื่อนๆ ดอกไม่ใหญ่ครับ แต่โอเค ไม่เดินเสียเที่ยวแล้ว นะ เริ่มกันก่อนเลยครับ แกะง่ายครับ ซวบซวบซวบอย่างเดียว จะได้ครับขึ้น ถือว่าเยอะครับแต่ว่าดอกมันไม่ค่อยใหญ่นะเพื่อน เห็ดแต่ดอกใหญ่นี่ต้องเห็ดแบบช่วงสุดท้ายฝนปลายฝนนะครับต้นหนาวนิดหน่อยนะดอกใหญ่ๆฮะ แต่ถือว่า ไซส์นี้ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เล็กจน เกินไป สวบไป มาถอดตรงนี้ครับ ที่จริงนี่ผมเจอ จุดแรกตรงนี้นะครับ แต่มันมีนี่ คนมานั่งพักนะตรงนี้ครับน่าจะกินมาม่าไวๆครับ <laughs> เฝ้าเห็ด สวบมาให้ กระจุกนี้สวยนะแต่ดอกไม่ใหญ่ ฮะ เลี้ยงถุง ผมไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อนเดี๋ยว อย่างชุดนี้ เป็นกระจุกเลย <laughs> แต่ว่า ไม่ได้ถางมันนะ กระจุกนี้ก็ ถ้าตรงตูมดอกใหญ่นะก็โอ้โหรู้เรื่องครับ นู่นนะไปนู่นแล้ว มันยังไม่จบไปข้างบนนู่นอีกข้างบนให้น้องแคะไปแล้วครับ นู่นนะ มันเป็น ความที่ภูเขาชันๆนะมันก็ไหล ตามน้ำลงมาเลยครับ ไม่ถึงกับชันมากตรงนี้ครับติดชายทุ่งนะครับเดิน สบายสบาย นี่ก็มาเอาขึ้นมาเข้ามา นี่ครับเห็ดบานก็เสียบอย่างเดียวครับนี่ก็ตัดเลยครับ เพราะว่า มันบานแล้วโคนมันจะไม่ค่อยยาวแล้วครับ ขึ้นมาเต็มที่ของมันแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนสักครู่ครับเป็นไงบ้าง ตามติดชีวิต ตรงนี้ มันขึ้นมาหัวปูดเลย เพื่อนๆมันก็มานะขึ้นตามซอกหิน ตรงไหนมีพื้นที่หน่อยมันก็ขึ้นนะ อะไรนะหิน นี่ หินก้อนนี้ หินก้อนนี้เพื่อน ดอกใหญ่เนี่ย สามสี่ดอก นี่ก็ตรงนี้นู่น ไปดูข้างล่างต่อกันเพื่อน โอ้ อันนี้บานจะกลับนะครับ บานจนจะหลังแดงนะครับ นี่ซอกนี้สวยครับเพื่อน เห็นซอกหินเลย ขึ้นนิดเดียวพอพ้นดินเหมือนมันจะบานเลยนะ ขึ้นปุ๊บบานปั๊บเลย นั่น นั่นนะเพียงซอกนั้นนะ ต้องขวานะ ทำอะไรอยู่ข้างใน นี่ <laughs> หัวแตกแล้วตอนนี้ ขาวจั๊วะ อ๋อ อุ้ย มดไม่ใช่ระวัง มดเพียบเลยเพื่อน อัปเดตอาการเพื่อนๆดูกันครับ นี่ไงสามสี่ดอกใหญ่มาดู ในไซส์นี้หมดเลยนะโห รู้เรื่องเลย เอาอีกแล้วขึ้นซอกหินอีกแล้ว แหมแบนเลย บรรยากาศครับช่วงเย็นแล้ว อบอ้าวนะดูครับฝนเหมือนจะตกก็ไม่ตกนะครับ แต่ก็ตั้งท่าจะตก นะเพื่อนกระจุกนี้ เสียงรถวิ่งนะครับใกล้ถนนแล้วนะครับ นี่ฮะผลงาน โดยรวม ถุงเพลงรอบบ่าย แล้วก็ที่นอนอีกถุงนิดหน่อยครับนะถุงนะ แล้วก็เหลือข้างล่างอีกประมาณ 4-5 ดอกครับ 4-5 ดอกแรกที่เจอครับ โอ้ยฉายดูดิสวยว่ะ ขึ้นก็หินเลย ออกมา เฮ้ยมีดอกหัวทิ่มไหมขึ้นไม่ขึ้นไม่ไหว แบนเลย มาแล้วทีเดียว4 ดอกครับเพื่อน5 ดอก รอยกระรอกมันกินนะตะขอ ข้างบนนู่นนะตรงสันที่ว่าหลงกันนะโอ้โหลอย ลูกมันตกกัน เพื่อน ลูกตะขอปลานะครับ ตะขอที่มันเปรี้ยวๆมีน้ำน้อยๆมีเม็ดใหญ่ๆครับ สัตว์กินน่าจะเป็นกระรอกนะครับ เยอะนะเนี่ยต้นมันนะ ต้นมัน ลูกก็หล่นเกือบจะหมดแล้วนะ สัตว์กินด้วย
เราไปนี่ก็ แบบเนี้ย
นี่ รอย กินเกินหมดแล้ว เนี่ยซองไวๆใครกินไปครับนั่งรอเห็ด
เนี่ยลองห้วยลองดูก็มีตัว อันนี้ลองห้วยลึกๆนะมันมีตัวขึ้นมา
โอเคฮะ ก็เดี๋ยว ก็ไป ดูเรื่อยๆครับเดินกลับไปที่รถ
แถวนี้มาอย่าง
เดี๋ยวจะรายงานให้ เพื่อนๆได้ทราบกันใหม่นะครับจะเจอตรงไหนก็ จะถ่ายให้ได้ดูนะครับ ไปต่อครับ
หมดแล้ว
ไป นี่ครับเพื่อนๆแหวกเนี่ยเจอทั้งนั้นเลยนะ เห็ด นี่ นี่ นี่